นาฬิกาก็เดินเร็วแล้วเนาะ นาฬิกาเดินปกติอะ
FactoryNews อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดย โตโยกิเคน เทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย เค พี ที เรียนเทค บริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ เอ เอส อาร์ เอส อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Storemaster
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Factory News Live Weekly Report นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ สมาชิกที่เข้ามาชมผ่านทาง TikTok ของเรานะครับ ก็ทาง Factory Choice นั่นเองนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ หลายคนก็น่าจะเริ่มเก็บโค้ดกันตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ชอบอะไรอยากได้อะไรนะครับ ก็กดสั่งซื้อกันอย่างมีสตินะครับ แล้วก็แบ่งเวลามาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมกันทาง Factory News กันนะครับผม นอกจากเรื่องของวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดครับวันนี้ก็ต้องขอทักทายนะครับสวัสดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเราก็ได้เรียกว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ แรกนะครับของประชาธิปไตยก็คือการเลือกเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทานะครับที่อาสาเข้ามารับตำแหน่งประธานสภาในครั้งนี้ครับผมสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครับก็ยังเป็นเรื่องที่มีการเดานะครับทั้งแผนลับแผนลวงนะครับหรือทฤษฎีสมคบคิดอะไรอีกเยอะแยะเลยอะไรก็ตามครับสัปดาห์หน้าเราจะได้เริ่มเห็นความคลี่คลายของเรื่องนี้แล้วครับผมวันนี้ครับก็มาอัปเดตเรื่องราวรอบโลกกันครับมาที่เรื่องแรกของเรานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาหุ่นยนต์รูปปลาครับที่ใช้ชื่อว่า Belle ครับเป็นหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อเข้าไปช่วยทำการสำรวจแล้วก็ตรวจสอบโลกใต้ทะเลครับผมงานนี้ครับเป็นผลงานของนักวิจัยจากสวิตเซอร์แลนด์ครับผมหุ่นยนต์รูปปลาที่เคลื่อนที่ได้โดยอัตโนมัติเนี่ยจะเข้าไปช่วยงานของนักอนุรักษ์ครับในการสำรวจสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็นรูปปลาเพราะเขาไม่ต้องการที่จะให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเข้าไปรบกวนระบบนิเวศต่างๆแล้วก็สภาพแวดล้อมทางทะเลนั่นเองครับหุ่นยนต์ที่ชื่อ Belle นี้ครับจะเข้าไปช่วยสำรวจระบบนิเวศรูปแบบการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำและมันสามารถที่จะทำให้ละเอียดมากขึ้นครับผมเพราะมันสามารถที่จะเข้าไปใกล้ชิดโดยที่ไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับนอกจากรูปลักษณ์ครับที่มันค่อนข้างจะไม่แปลกแยกนะสำหรับสายตาของมนุษย์เนี่ยเห็นในจอก็ต้องบอกว่ามันหน้าตาแล้วก็เคลื่อนที่คล้ายปลามากนะครับปลาอื่นๆจะมองมันว่ามันเหมือนปลาหรือไม่เหมือนปลาเนี่ยเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือรูปแบบการขับเคลื่อนครับจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นพวกเรือดำน้ำจิ๋วขนาดเล็กที่ใช้สำรวจมันจะใช้ใบพัดมันจะมาเรื่องของเสียงครับแต่ด้วยการเคลื่อนไหวของ Belle เนี่ยมันจะเงียบครับผมรูปร่างลักษณะการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยกลมกลืนครับแล้วก็มันก็จะไม่สร้างความ แตกตื่นให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆใต้น้ำทีนี้เราก็จะได้สำรวจเลยว่าความเป็นธรรมชาติจริงของระบบนิเวศตรงนั้นเนี่ยมันใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับผมหุ่นยนต์ตัวนี้อย่างที่เรียนใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ครับที่สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจในการเคลื่อนที่ต่างๆครับป้องกันไม่ให้ไปกระทบกระเทือนกับพวกปะการังครับผมหน้าที่อย่างของมันก็คือเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตครับเก็บรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำรวมไปถึงการถ่ายวิดีโอที่สามารถทำได้ที่ความละเอียดระดับสูงนะครับเวลาที่เคลื่อนที่ผ่านแนวปะการังต่างๆครับผมความสามารถของมันเนี่ยก็คือดำน้ำได้ลึกหนึ่งเมตรครับผมตัวของมันมีน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมครับทีนี้การที่ไม่ต้องใช้ใบพัดครับรูปแบบการเคลื่อนที่ของ Belle นี่คือการดูดครับสูบน้ำเข้าไปทางภายในของมันแล้วก็ดันออกมาด้วยปั๊มนะครับก็จะเป็นการสร้างแรงขับเคลื่อนให้มันสามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้นะครับแล้วก็ครีบเทียมนะที่ติดตั้งเอาไว้เนี่ยก็มีประโยชน์นะครับใช้ในการควบคุมทิศทางซึ่งครีบเนี่ยก็สร้างจากวัสดุที่เป็นซิลิโคนครับผม การใช้งานครับการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถว่ายได้นานสุดครับประมาณสองชั่วโมงครับผมและเมื่อแบตเตอรี่หมดเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยตัวเองแล้วก็จะเริ่มส่งสัญญาณ จี พี เอส ครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปเก็บมันมาครับผมทีนี้ทางนักวิจัยทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสิ่งที่อยู่ในตัวของมันเนี่ย มันสามารถที่จะมีระบบในการส่งข้อมูลผ่านดาวเทียมหรือวิทยุได้แต่เขาเลือกที่จะตัดมันออกครับผมเพราะอย่างไรก็ตามครับหน้าที่ของมันในการเก็บเรื่องของตัวอย่างรหัสพันธุกรรมต่างๆจากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเนี่ยก็ต้องอาศัยนักวิจัยเจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปเก็บมันด้วยอยู่ดีก็เลยมีการตัดฟีเจอร์ที่อาจจะไม่จำเป็นเหล่านี้ออกไปนะครับผมส่วนต่อจากนี้นะหุ่นยนต์รูปปลาที่ชื่อ Belle เนี่ยจะสามารถทำอะไรได้อีกนะครับซึ่งตอนนี้มันมีโอกาสที่จะขยายขอบเขตการทำงานได้เยอะมากเลยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับผม ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องของยานยนต์ครับและอันนี้เป็นยานยนต์ที่ขับแบบอัตโนมัติครับผมชื่อว่า WeRide นะครับเป็นรถยนต์ไร้คนขับของจีนแต่ได้รับใบอนุญาตครับให้ใช้งานได้ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับในตะวันออกกลางนี่เองครับโดยทาง ยู เอ อี เนี่ยได้อนุมัติใบอนุญาตนะครับระดับชาติให้แก่ WeRide นะซึ่งเป็นบริษัทขับขี่อัตโนมัติของจีนนะครับและนี่เป็นการให้เป็นครั้งแรกครับผมทำให้ WeRide เนี่ยสามารถที่จะทดสอบยานยนต์ไร้คนขับระดับสี่นะบนถนนสาธารณะทั่วไปนะครับในประเทศได้เนี่ยระดับสี่ที่ว่าครับเป็นการรับรองโดยองค์กรที่ชื่อว่า เอส เอ อี หรือว่า Society of Automotive Engineers ครับผมซึ่งหมายถึงว่าเจ้าพาหนะตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนด้วยตัวเองแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีมนุษย์คอยควบคุมครับได้รับอนุญาตในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นไปควบคู่กับนโยบายระดับชาติของ ยู เอ อี ในเรื่องของการผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าครับผมซึ่งนโยบายอย่างที่ว่าครับจะรวมไปถึงเรื่องของการสร้างเครือข่ายของ charger ในระดับทั่วประเทศนะครับการสร้างและควบคุมตลาด อี วี รวมไปถึงการกระตุ้นอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในเคสนี้ก็คือเรื่องของ Autonomous Vehicle นั่นเองครับอะไรก็ตามครับที่จะช่วยทำให้ลดการปล่อยมลพิษแล้วก็รักษาคุณภาพชีวิตของประชากรทั้งหมดนะครับใน ยู เอ อี ได้ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ปกครองของเอมิเรตส์ครับผมก็คือท่านมูฮัมหมัดบินรอชิดอัลมักตูมครับผมซึ่งท่านต้องการที่จะทำให้การขนส่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับคือคิดข้ามช็อตจากที่บางประเทศเนี่ยเขาพูดถึงสัดส่วนของการเปลี่ยนรถยนต์ให้เป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ทางผู้ปกครองของเอมิเรตส์คือมองว่าให้มันเป็นระบบขับที่อัตโนมัติภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมทั้งฝั่ง WeRide ครับก็ได้แถลงการว่าจะเริ่มทดสอบยานพาหนะไร้คนขับทุกประเภทครับผมในประเทศแล้วก็มีเป้าหมายที่จะนำเทคโนโลยีไร้คนขับเนี่ยไปใช้ในยานยนต์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับคือว่าทุกประเภทมันก็มีตั้งแต่ Robo Taxi นะครับเป็นรถแท็กซี่นั่นเอง Robo Bus Robo Van รวมไปถึงพวกรถทำความสะอาดบนถนนครับหรือว่า Autonomous Street Sweeper ครับผมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยทาง WeRide เองนะครับได้ทดสอบหุ่นยนต์แท็กซี่บนถนนสาธารณะในบางแห่งแล้วนะครับในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับผมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยได้ก่อตั้งบริษัทอย่างเป็นทางการครับอยู่ในเขตที่เรียกว่า China ยู เอ อี Industrial Capacity Corporation Demonstration Zone นะชื่อค่อนข้างยาวนะครับจำง่ายๆก็คือมันเหมือนกับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เกิดการทดลองความร่วมมือระหว่างธุรกิจของจีนกับ ยู เอ อี ครับผมซึ่งก็เป็นเขตที่มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางอุตสาหกรรมระหว่างสองประเทศนั่นเองอย่างไรก็ตามครับทาง ยู เอ อี เองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีเป็นข้อกำหนดออกมาชัดๆนะครับว่าเขาจะใช้กฎระเบียบประเภทใดนะในการที่บอกบริษัทต่างๆว่ารถยนต์ของประเทศของบริษัทนั้นๆเนี่ยข้ามหรือผ่านการทดสอบแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งจำหน่ายได้ยกตัวอย่างนะครับอย่างในบางรัฐในสหรัฐอเมริกาครับอย่างเช่นในแคลิฟอร์เนียแล้วก็แอริโซนาเนี่ยเขามีการทดสอบ เอ วี อี วี เนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับแต่ทั้งสองรัฐเองก็มีการควบคุมที่แตกต่างกันนะครับอย่างในแคลิฟอร์เนียเนี่ยบริษัทต่างๆต้องได้รับใบอนุญาตหลายใบนะครับต้องผ่านหลายชุดทดสอบมากเลยต้องมีการปรับใช้ต้องมีการเรียกเก็บเงินจากการโดยสารอะไรต่างๆในขณะที่ในแอริโซนาเองนะครับใช้เพียงแค่การรับรองด้วยตนเองครับว่ายานพาหนะเหล่านั้นเนี่ยตรงตามเงื่อนไขของความเสี่ยงขั้นต่ำถ้าเกิดการทำงานแบบเป็นปกตินะครับอย่างที่บอกว่าที่ไหนท่านก็ทราบนะครับในสหรัฐอเมริกาในแต่ละรัฐเนี่ยมีกฎหมายเป็นของตัวเองนะดังนั้นการที่จะบอกว่าอะไรผ่านไม่ผ่านเนี่ยต้องมีความชัดเจนก็ต้องรอดูนะครับว่า ยู เอ อี เนี่ยจะสรุปกฎเกณฑ์แบบนี้ออกมาได้อย่างไรซึ่งก็เชื่อว่าก็จะดึงดูดนักลงทุนดึงดูดหลายๆธุรกิจนะครับเพราะย่องอย่าลืมว่าใน ยู เอ อี เนี่ยประชากรส่วนใหญ่เป็นเศรษฐีเป็นคนมีเงินทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้จะเป็นอย่างไรซึ่งสิ่งสำคัญก็คงต้องดูที่เรื่องของความปลอดภัยของผู้คนในเมืองนั่นเองครับ มาที่ข่าวที่สามครับเป็นความคืบหน้าต่อเนื่องเลยครับของ Samsung ครับที่เร่งเครื่องในเรื่องของการขยายฐานการผลิตชิปนะครับแล้วก็ทุกแหล่งข่าวก็ชี้ชัดนะครับว่าดูจากทิศทางของ Samsung เนี่ยคือต้องการที่จะแข่งกับยักษ์ใหญ่ก็คือ TSMC ของไต้หวันนะครับหรือว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Corporation นั่นเองครับผมโดยข้อมูลจาก Bloomberg ครับได้ระบุว่า Samsung เนี่ยกำลังมีแผนดำเนินการที่จะผลิตชิปขนาด สอง นาโนเมตรครับแล้วก็จะเร่งนำมาใช้ในสมาร์ทโฟนให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า อีกไม่ถึง สอง ปีต่อจากนี้เท่านั้นเองเลยนะครับผมซึ่งก็จะต้องเพิ่มกำลังการผลิตทั้งในโรงงานในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาให้สูงมากขึ้นครับ สำหรับรายละเอียดของการผลิตชิป สอง นาโนเมตร นั้นทาง Samsung ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าชิป สอง นาโนเมตร ตัวนี้ครับจะมีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้พลังงานก็ดีขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเทียบกับชิปขนาด สาม นาโนเมตร ซึ่งถือเป็นชิปที่ทันสมัยที่สุดของ Samsung ในปัจจุบันโดยที่ทาง Samsung ครับก็มีความพยายามที่จะขยายฐานการผลิตให้มากขึ้นนะครับซึ่งจากแต่เดิมเนี่ยโรงงานของ Samsung เนี่ยจะกระจุกอยู่ในบริเวณเอเชียตะวันออกนะครับเอเชียตะวันออกก็คือโซนแถวๆตัวเกาหลีเองนี่แหละนะครับรวมไปถึงญี่ปุ่นหรือจีนด้วยนะครับนอกจากการเพิ่มฐานการผลิตแล้วครับ Samsung เนี่ยก็ต้องการจะเพิ่มสายการผลิตในประเทศเกาหลีใต้เองด้วยนะครับในเมืองพยองแท็กนะครับผมรวมไปถึงในรัฐเท็กซัสครับเมืองเทเลอร์ที่สหรัฐอเมริกาภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือช่วงปลายปีหน้านะครับซึ่งแผนการอันใกล้นี้ครับกำลังจะทำให้ Samsung เนี่ยสามารถที่จะเร่งกำลังการผลิตได้มากถึง เจ็ด เท่านะครับ เจ็ด เท่านี้เทียบตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือหลังจากที่โรงงานขยายกำลังการผลิตสำเร็จเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเจ็ด กำลังการผลิตจะคิดเป็น เจ็ด เท่านะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม Samsung Electronics ยังมีแผนการในการผลิต ชิปขนาด หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตรนะครับคือเล็กลงอีกภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับก็คือหลังจากโรงงาน สอง แห่งสร้างเสร็จแล้วนั่นเองนะครับและระบุว่าเป็นการผลิตในระดับ mass production แล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแถลงการออกมานะครับว่าชิปขนาด หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตรเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพดีหรือแตกต่างขึ้นในด้านใดบ้างแต่โอเคก็เชื่อมันน่าจะต้องดีแน่นอนนะครับซึ่ง เป็นที่คาดการณ์ว่าผลลัพธ์ของการลงทุนครั้งนี้น่าจะทำให้ Samsung เนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวข้าม TSMC ขึ้นไปเป็นผู้ผลิตชิปอันดับหนึ่งของโลกได้นะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้อง จับตาดูการเคลื่อนไหวแล้วก็ movement ทิศทางต่างๆของทาง TSMC ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ อาจจะเรียกว่าชอบมวยรองนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลุ้นสนุกสักหน่อยนะครับเพราะในทางการตลาดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าใครที่เป็น number two เป็น number เป็นคนที่กำลังตามหลังอยู่นี่มักจะมีเป้าหมายที่ชัดมากกว่าคนที่เป็น number one เสมอนะครับก็เอาใจช่วยทั้งสองบริษัทให้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆกันต่อไปครับ มาถึงข่าวที่สี่นะครับเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการเอา robot ครับเข้ามาใช้ช่วยกำจัดศัตรูพืชซึ่งเป็นงานวิจัยจากสถาบันด้านหุ่นยนต์นะครับในมหาวิทยาลัย Carnegie Mellon University ครับผมหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ จะเข้าไปช่วยควบคุมการแพร่กระจายของจักจั่นวงแดงลายจุดครับผมหรือว่า ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Spotted Lantern Flies ครับผมที่ผ่านมาเจ้าจักจั่นวงแดงลายจุดนะครับมันเป็นแมลงที่ทำลายพืชผลที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นมูลค่ามหาศาลมากนะครับผมทีมวิจัยจาก CMU หรือว่า Carnegie Mellon University ก็เลยพัฒนาหุ่นยนต์ที่ใช้ชื่อว่า Tartan Pest ครับเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติที่รวมเอาคุณสมบัติของแขนกลแล้วก็ระบบ computer vision เข้ามาช่วยลดความเสียหายจากแมลงเหล่านี้ โดยปกติครับเจ้าแมลงตัวนี้มันจะวางไข่ในฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฟักเป็นตัวในฤดูใบไม้ผลิในแต่ละครั้งที่มันวางไข่นะในแต่ละนะละก้อนที่วางเนี่ยจะมีไข่อยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ฟองครับและมันสามารถที่จะวางไข่ได้ทั้งบนพื้นผิวของต้นไม้นะครับบนหินหรือแม้แต่พวกเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่กลางแจ้งหรือพวกผิวของโลหะที่เป็นสนิมจากวัสดุต่างๆที่วางอยู่พูดง่ายๆคือมันวางไข่ได้หลากหลายที่มากนะครับแต่ละปีครับมันเลือกที่จะทำลายผลผลิตที่ราคาสูงๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่น แอปเปิล ฮอปส์ วอลนัทนะครับรวมไปถึงพวกไม้เนื้อแข็งต่างๆหลายชนิดครับตัวอย่างนะครับในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับเคยต้องสูญเสียมูลค่าของสินค้าทางเกษตรไปคิดเป็นมูลค่าถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในหนึ่งปีทีนี้การตรวจสอบหาไข่แมลงของเจ้าจักจั่นชนิดนี้ตาม พื้นผิวของต้นไม้หรือในที่ต่างๆด้วยตัวเองก็คือโดยมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ใช้เวลานานมากครับผมก็เป็นสาเหตุให้ทาง CMU เนี่ยจับเอาปัญหานี้พัฒนาเจ้า Tartan Pest ขึ้นมาครับ แขนหุ่นยนต์ที่ติดตั้งเข้ากับฐานของไมโครแทรกเตอร์ไฟฟ้าครับก็คือเป็นแทรกเตอร์ตัวเล็กๆนั่นเองนะครับชื่อว่าอามิก้าครับผมสร้างโดยบริษัทหุ่นยนต์ Farm เอ็น จี ในแคลิฟอร์เนียแล้วก็มีการทำการฝึกฝนหุ่นยนต์นะครับด้วยกระบวนการ Deep Learning จากชุดข้อมูลภาพถ่ายมากกว่า เจ็ดร้อย ภาพครับเพื่อให้ Tartan Pest เนี่ยสามารถที่ทำการจำแนกไข่ของจักจั่นแล้วก็ขูดของไข่แมลงอ่ะขูดไข่นะครับของแมลงจักจั่นเนี่ยให้มันร่วงแล้วก็หลุดออกมานั่นเองก็เป็นการลดการแพร่พันธุ์แล้วก็แพร่กระจายของจักจั่นครับนอกจากนี้ครับ Tartan Pest เนี่ยก็มีระบบ Machine Vision ครับที่ทำการติดตั้งแปรงหมุนนะแบบเปิดปิดได้ครับช่วยให้การทำลายไข่เนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วครับและที่สำคัญนะครับวิธีการแบบนี้มันก็เหมือนวิธีการแบบแมนนวลธรรมดาทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีที่มันเป็นมลพิษครับแน่นอนช่วยประหยัดทั้งเวลาช่วยประหยัดแรงงานแล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่ดีมากขึ้นจากการลดเรื่องของความเสียหายจากผลผลิตการเกษตรครับก็ถ้าเป็นประเทศไทยนะก็อาจจะต้องมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะไข่จักจั่นอันนี้กินได้หรือเปล่าใช่ไหมครับถ้ากินได้แล้วเก็บมากินได้ด้วยนี่กลายเป็นเพิ่มรายได้จากสองทางเลยนะครับ เอาละครับมาที่ข่าวที่ห้ากันครับ Hexagon ครับผมบริษัทวิศวกรรมชั้นนำของโลกครับได้พัฒนาระบบ Digital Twin เพื่อการฝึกอบรมแรงงานในการใช้แล้วก็ควบคุมเครื่องจักรครับผมสิ่งนี้ครับมันมาจากปัญหาของการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะหรือว่า Skill Labor ครับสิ่งนี้มันเป็นการฉุดรั้งภาคอุตสาหกรรมในหลายๆประเทศมายาวนานต่อเนื่องนะครับประเทศไทยก็คงหลีกไม่พ้นว่าเรากำลังจะเจอเหตุการณ์นี้ แบบสาหัสมากขึ้นในไม่ช้าครับก็เลยทำให้เกิดการเอาเทคโนโลยี Digital Twin มาใช้ในการฝึกฝนพนักงานให้สามารถใช้เครื่องจักรที่มีราคาแพงได้ครับแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการฝึกฝนที่ยาวนานลงนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ Hexagon ครับใช้ประโยชน์จาก Digital Twin เนี่ยในการฝึกอบรมพนักงานและก็วิศวกรให้สามารถใช้เครื่องจักรที่มันมีความซับซ้อนได้โดยลดความเสียหายลดความสูญเปล่าลดเวลาครับผมแล้วก็ทำให้ไม่เกิดความเสี่ยงต่ออุปกรณ์แล้วก็แรงงานด้วย มาดูเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงานกันอีกสักนิดนะครับว่ามันร้ายแรงขนาดไหนนะครับอย่างในประเทศสหรัฐอเมริกาครับตอนนี้เนี่ยมีการประกาศตำแหน่งงานเอาไว้นะครับมากถึง แปดแสน อัตรานะครับที่มีความต้องการแรงงานที่เป็น Skill Labor ยังไม่สามารถเติมเต็มได้และมีการระบุว่ากว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะหาคนมาสมัครงานได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นอัตราที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับข้ามไปทางฝั่งยุโรปเนี่ยมีบริษัทผู้ผลิตในด้านอุตสาหกรรมครับกว่าหนึ่งในสามหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระบุเลยว่าการขาดแคลนแรงงานเหล่านี้ทำให้เกิดข้อจำกัดข้อขวดในสายการผลิตครับในไตรมาสที่สองของปีที่ผ่านมาครับแล้วก็มันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเมื่อเราเนี่ยต้องการระบบการผลิตแบบอัตโนมัติต้องการที่จะฝึกฝนพนักงานให้ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ครับเพื่อที่จะไปควบคุมเครื่องจักรซึ่งล้วนแต่มีราคาสูงมีต้นทุนที่สูงครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานในการฝึกฝนนะครับสิ่งที่ตามมามีความเสี่ยงเรื่องของอันตรายทั้งของตัว พนักงานเองแล้วก็ของตัวเครื่องจักรอีกมากมายนะครับทาง Hexagon ก็เลยพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ชื่อว่า Hexagon Machine Trainer นะครับตัวย่อก็ใช้ว่าเป็น เอช เอ็กซ์ จี เอ็น Machine Trainer ครับผมช่วยให้บริษัทด้านอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะฝึกอบรมแล้วก็ดึงดูดพนักงานรุ่นใหม่ๆเข้ามาได้นะครับโดยเจ้า เอช เอ็กซ์ จี เอ็น Machine Trainer ตัวนี้มันเป็นเครื่อง Simulator ครับที่จำลองการทำงานของเครื่องจักรได้หลากหลายครับผมโดย Digital Twin ตัวนี้มันสามารถจำลองเครื่องจักรได้หลากหลายแบรนด์ด้วยนะครับไม่เฉพาะอะไรที่เป็นพันธมิตรของ Hexagon อย่างเดียวครับผมซึ่งเครื่องจักรนั้นๆอาจจะมีการตั้งค่าแบบเฉพาะตัวก็สามารถนำมาใช้ด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ด้วยฮาร์ดแวร์ที่จำลองรูปลักษณ์และความรู้สึกต่างๆของเครื่องจักรจริงมาเนี่ยมันจะช่วยเติมเต็มประสบการณ์ให้พนักงานครับสามารถที่จะตอบสนองและฝึกฝนการรับมือต่อปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็สามารถที่จะทำให้การควบคุมเครื่องจักรเนี่ยมันทำได้เหมือนกับเครื่องจักรจริงที่อยู่ในโรงงานครับโดยณตอนนี้ Hexagon Machine Trainer เนี่ยพร้อมให้บริการแล้วทั่วโลกนะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับ Controller ซี เอ็น ซี ได้สูงสุดนะครับถึงสามตัว ไม่ว่าในโรงงานนั้นอาจจะใช้เครื่องของ Fanuc นะครับหรือว่า Heidenhain หรือว่า Siemens ก็ตามสามารถจะทำงานร่วมกันและสามารถที่จะรวมเอาไว้ใน unit เดียวกันได้ด้วยนะครับเพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า Library Digital Twin ครับผมซึ่งเป็นการรวม Library ของเครื่องจักรหลากหลายประเภทนะครับที่ลูกค้าสามารถที่จะทำการ Request เพิ่มเติมจาก Hexagon ได้ด้วยนะครับก็สิ่งนี้แหละครับจะทำให้ทั้งสามารถที่จะ เพิ่มแรงงานเข้ามาในระบบการผลิตนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นเรื่องที่ต้องทำไปทั้งสองอย่างคืองานบางอย่างเราก็อยากจะเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนคนแต่งานอีกหลายๆอย่างเราก็ต้องการคนที่เป็น skilled labor ที่เราผลิตไม่ทันครับดังนั้น Digital Twin ที่เป็น Simulator ของ Hexagon ตัวนี้จะเข้าไปช่วยเพิ่ม Skill Labor นะครับดังนั้นคำว่าระบบอัตโนมัติจะไม่เข้ามาทำให้คนตกงานเป็นความจริงนะครับแต่มันก็ต้องอาศัยตัว แรงงานเองด้วยที่พร้อมจะ transform ตัวเองนะครับจาก unskilled labor ให้ขึ้นมาเป็น skilled labor ครับผมก็หวังว่าเราจะได้เริ่มเห็นสิ่งนี้มากขึ้นนะครับในทักษะหลายๆอย่างนะครับในภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยด้วยนั่นเองครับผม เอาละครับทั้งหมดนั้นครับก็คือ Factory News Live Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วถ้ามีข้อสงสัยอยากพูดคุยก็ใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้นะครับเราก็จะมาพบกับทุกท่านนะครับเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีรอบโลกที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตกันนะครับผมก็ วันนี้นะครับอย่างที่เรียนต้องทักทายเป็นพิเศษนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาชมใหม่นะครับทางช่องทาง TikTok ของเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางก็หวังว่าจะได้เจอทุกๆท่านมากขึ้นนะครับผ่านทางทุกๆช่องทางของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมนะครับ Factory Choice จะมาคุยกับทุกท่านทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองครับแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับสวัสดีครับ
FactoryNews อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดย โตโยกิเคน เทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย เค พี ที เรียนเทค บริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ เอ เอส อาร์ เอส อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Storemaster